มาครับทุกคนกินนมจีนกันวันหยุดการนมจีนหลาเลยพี่น้องเออก้องจบนะ นมจีนน้ำแกงถีแต่ว่านมจีนนี่เบาไม่ได้ทำเองนะวันนี้เบาทำต้มอยู่บนกล้วยเลยพี่น้อง นะครับใต้คลิปยังไม่เซ็ตตี้นะต้มรอหมูเปื่อยอยู่ ก็มาทำคลิปกินนมจีนก่อน อ้ายน้ำแกงก้นดีจังพี่น้องเออ อืมซื้อมาจากลาด อาทิตย์อ้วนนุ่น นะครับ อ่ามีผักดองมีไข่ต้ม ผักนอกกะลุยพี่น้องแต่ว่าผักใบเอ็นได้หยดหมวงกลางเลื่อนมานะ ไม่ใช่จะมีผักอื่นพี่น้องเอ้ย หยกจานว่าพี่น้องนะนัดสี อืม อืม เชียบเลยพี่น้องเอ้ย อ๋อ อืม <coughs> ไปบ้านต้มไก่เป็ดอาย อืม ผักดอง อืม อืม บ้างจบกินน้ำแกงถีนะขนมจีน น้ำแกงเพชรก็กินได้พี่น้องแต่ชอบมันบ้างชอบน้ำแกงถีมากกว่า อืม อืมย่อยเพิ่มพี่น้องเออ สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณทุกการรับชมก็ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรับประทานอาหารให้อร่อยทุกคนพี่น้องเออนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วสวัสดีครับผม